ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีกันมากมาย สวัสดีกันกองนะฮะ โห สภาพ ไม่ส่างเลย ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์ตัวใหม่ครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาเพราะว่า ตัวเก่ามันคลิกเอง คลิกเอง คลิกเองนี่คือแบบหมายถึงว่าคลิกซ้ายเอง คลิกขวาเอง ไม่ทำอะไรแม่งก็คลิก ก็ น่าจะหมดอายุการใช้งานของมันแล้วครับ แต่ว่าเมาส์เก่าผมเป็นเมาส์ไวเลส เดี๋ยวดู เมาส์ตัวใหม่กันเลยครับ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะ นี่ครับ เฮ้ย พอ หยอกหยอกหยอกนี่ครับ เป็น Numbo X7S นะครับ อันนี้มันกลับด้านนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรถ่ายกล้องหน้า เดี๋ยวเราไปแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ ไป เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันแล้วนี่ดูราคา ซะก่อน 465 บาทนะครับ เสียตังค์กันอีกแล้ว อันนี้เป็นกล่องเขียนว่าเมาส์ Gaming Mouse นะครับ Numbo X Series ไม่ใช่หนังโป๊นะครับ X นี่ไม่ใช่หนังโป๊นะ หยอกหยอก อันนี้จะมีฟังก์ชัน RGB ครับ ก็คือเป็นไฟครับ แล้วก็มีการปรับ ความเร็วอะไรของมันก็ไม่รู้ มี in download software ด้วย โอ้ยตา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 ย สเปคครับ เซนเซอร์ อะไรของมันไม่รู้ เมาส์ Dual 10 คลิก 10 ล้านคลิกนะครับ ความไว กี่เฮิร์ตซ์น้ำหนักเท่าไหร่ Windows อะไร support มั่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เอาละครับ สมมุติว่าแกะออกมาแล้วเพราะว่าถ่ายมือแกะสองมือมันต้องแกะมือไม่ไหว แกะออกมาแล้วจะมีสติกเกอร์2อันนะฮะ นี่เป็นรูปหมาป่านะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มีเมาส์ครับ เป็นสายนะนี่ตัวเมาส์เป็นยังไงฮะ นี่เห็นไหม ไม่เห็น ดูในกล้องไม่เห็น มันจะเป็นรูปหมาป่าอ้ายได้แล้วนี่ กล้องไม่โฟกัสเลย สวยเฉียบ เนื้อสัมผัสดีครับ มีปุ่มกดด้านข้างฮะฟังก์ชัน อันนี้เป็นสาย เป็นเส้นเส้นไฟ ข้างนี้ไม่มีปุ่มอะไรฮะโอเคครับ เป็นสายไม่ยาวมากครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ มีคู่มือการใช้เมาส์ด้วย โอ้ สุดยอด สุดยอด คลิกซ้าย คลิกขวา กูก็รู้ คลิกกลาง อ๋อ forward backward DPI บวก สกิล DPI บวก อ๋อ ปรับสี ปรับแสงได้ DPI ฮะ สเปค สีเขียวเหลืองแดงได้หมดเลยฮะ โอ้ยตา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 ย นี่อะไรเนี่ย โปรแกรม เดี๋ยวได้ มีใช้โปรแกรมด้วย อย่างนี้เมาส์มันไปไกลแล้ว โปรแกรม setting เมาส์ ซอฟต์แวร์ โอ้ตาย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  save มี save ด้วย ไม่ยาก งานเป็นยังไง ก็ อ๋อ เป็นภาษาไทย โอเค กด อ๋อ โอเค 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 ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวเราไปเสียบ กันเลยดีกว่าครับ แต่ว่าก่อนจะเสียบไอ้นี่มันคือสภาพเมาส์เก่าครับ เหมือนจะไม่มียี่ห้ออะไรนะฮะ ดูดีๆ แต่มันคือของ Logitech ตัวเก่านะ ใช้มา2ปี 3ปี 3 ปีได้นะ หมดประกันพอดี เนี่ย Logitech ใช้ดีมากครับ ไวเลส คลิก กระจายเลย แต่มันเล็กครับ แล้วแต่คนชอบนะ ผมดูมือผม ชอบใหญ่ๆครับ เมาส์นะ เมาส์นะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบสายกันเลยดีกว่า ไป เอาครับ นี่เป็นวิธีการที่จะเสียบ USB เข้าไปฮะ เห็น USB ผมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเสียบไป เพราะนี่ผมต้องใช้แสงแฟลชเพิ่มนะ เพราะไม่ แสงไม่พอเดี๋ยวไม่เห็นเลย พอเสียบเสร็จปั๊บ นี่เราก็มาดูตรงนี้ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เสียบแล้ว เสียบแล้ว เข้าดิวะ มีไฟแล้วเป็นไงนะ เสียบแค่ไหนวะเนี่ย ลึกแล้ว โอเค นี่ มันก็ได้อยู่ นี่การปรับแสงเมื่อกี้เรียนมา กดไปตรงนี้ครับ ไหน กดค้างอ่ะ กดไฟได้ด้วย ยังก็อยู่ในภาพเลย สวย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  ไปหาซื้อกันมาได้นะครับแต่ว่าการใช้งานผมต้องลองใช้กันคลิปนี้จะจบภายใน1 ปีนะครับ ว่าบอ เปลี่ยนแสงก่อน โอเคแล้ว นี่ครับโน้ตบุ๊กผมตอนนี้มีนัมโบ2อันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดูอีกทีครับเครื่องนี้1 2 3นี่เป็นยังไง ตัวหนังสือมันไม่ค่อยทะลุเท่าไหร่ แล้วเครื่องนี้ครับ นิ้วพอวะ นิ้วไม่พอวะ เดี๋ยวแป๊บ นับ1 2 3เป็นยังไงครับ คนมีแสง สวยจริงทีเดียว เดี๋ยวแล้วก็ความไวเมาส์ครับดูครับ ความไวเมาส์ สังเกตที่เมาส์ครับ เห็นเมาส์ไหมครับ cursor เมาส์ฮะ ก็ประมาณนี้ครับมันปรับได้แบบ เดี๋ยว แบบ มันก็ได้อยู่นะ น่าจะเหมาะมือครับแต่อาจจะยังไม่ชินมากเพราะว่า อันใหญ่ นี่ไม่มีใครเล่นกับผมเลย พร้อมนะครับ League of Legends ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็วันนี้ก็แค่มารีวิวเจ้า เมาส์Numbo X7S Series Gaming Mouse ไปซื้อมาใช้กันได้นะครับ400 กว่าบาทเอง อายุการใช้งาน10 ล้านคลิกนะ10 ล้านคลิกก็น่าจะมา10 ปีข้างหน้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ลากันไปก่อน สวัสดีกันมากมายสวัสดีกันกองครับ เอาละครับหลังจาก ทดลองใช้เมาส์ตัวนี้ไป2 อาทิตย์แล้วนะฮะปรากฏว่าตอนแรกมันหนักมือมากครับมันต้องไปปรับสุดทุกอย่างนะทั้งจากในเครื่อง ตัวเกมที่เราเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ มันหนักมากครับเราต้องไปปรับเพื่อให้มันขยับให้ไวอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆพอเริ่มใช้2 อาทิตย์ปุ๊บ ปรับคืนเท่าเดิมครับปรับลดลงนี่ลื่นปลื้ดเลย กับเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ X7S นะครับของ Numbo ครับ แบบผมมองว่ามันก็ ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่ครับน่าใช้เลยน่าใช้เลย มือทนมือทนเท้าดีครับตกตึกอะไรก็ไม่เป็นไร สำหรับใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้เลยนะฮะนี่ผมมารีวิวให้ดูกันเฉยๆอย่าลืมนะครับ Numbo X7X อีกทีครับ X7S นะฮะเราไปลืมซื้อกันได้นะครับปรับทรงปรับแสงอะไรได้เหมือนกันนะฮะ นี่ปรับแสง แล้ว วันนี้เราขออนุญาต มาไปก่อนครับ <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ